เมื่อไหร่จะรักเชลยใจตอนที่ห้าสิบ หลังจากที่เจเลพาทาอินไปส่งโรงพยาบาลเมื่อตรวจเช็คแล้ว อาการภายนอกดูบอบช้ำมาก เขาจึงให้ทาอินนอนพักอยู่ที่ห้องพิเศษ ส่วนตัวเขาย้อนกลับมาที่บ้าน มาโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งก็พบว่าทาอินได้หลบหนีไปจากโรงพยาบาลแล้ว มันทำให้เขาคิดว่าทาอินอาจจะดีขึ้น เพราะเขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาก็ช่วยได้แค่นี้แหละ เจเลได้แต่ถอนหายใจออกมา บอกเลยว่าตอนนี้เขาคงเปิดร้านต่อไปไม่ได้แล้ว มีแต่เรื่องยุ่งๆ ไหนจะอันธพาลพวกนั้นอีก เขาจึงตัดสินใจปิดร้านโดยทันที และเดินทางเข้ากรุงเทพกลับไปที่บ้าน ทาอินเมื่อหนีจากโรงพยาบาลมาแล้ว เขารู้สึกโมโหมาก เจ็บใจพวกนั้น หวังจะมาแก้แค้น พวกนี้เล่นเขาทีเผลอ ตอนที่เขาหันหลังให้ เขากะว่าจะไม่อยากมีเรื่องกับใครแล้วสินะ แต่พวกนี้มันก็วอนจริงๆ เรื่องที่อยู่ของไอ้คนพวกนั้นมันหาได้ไม่ยาก เมื่อทาอินมาถึงก็จัดการรวดเดียวหมด ชนิดว่าไม่มีใครต่อกรเขาได้เลย ทั้งพวกมีอาคมและไม่มีอาคม พวกนัดถูก จับทาอินมัดรวมกัน มันทำให้พวกเขามองดูการกระทำของทาอินอย่างเหลือเชื่อ ทาอินเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนมากมาย แถมยังมีเชือกที่ดิ้นไม่หลุดอีก พวกแก คิดผิดซะแล้วที่มาหาเรื่องกับฉัน ขอร้องเถอะ ปล่อยพวกเราเถอะ ต่อไปพวกเราจะไม่กล้าอีกแล้ว ไม่กล้าอีกแล้ว ปล่อยพวกเราไปเถอะนะ ชายหนุ่มร่างใหญ่ และอีกหลายๆคนพยายามขอร้องอ้อนวอนทาอิน ทาอินยิ้มออกมาที่มุมปาก บอกเลยว่าเขาไม่อยากจะปล่อยไปจริงๆ ก็ได้ ฉันจะไว้ชีวิตพวกนายสักครั้งหนึ่ง ต่อไปนี้ห้ามมายุ่งกับฉัน แล้วก็ เจ้าของร้าน ที่พวกแกมาหาเรื่องบ่อยๆ แล้วก็ถ่ายตังค์เขาด้วย จ้าจ้าต่อไปฉันจะไม่กล้าอีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เงิน เงินที่ได้จากคืนวันก่อนจ้ะ ทาอินเหลือบมองเงินที่จำนวนหนึ่งที่อยู่ในมือของชายผู้นั้น บอกเลยว่า เขาไม่คิดว่าพวกนี้จะไถเงินเจเลอีกแล้ว สงสัยจะเป็นเงินจากเมื่อคืนนี้แน่ ทาอินแย่งเงินในมือนั้นอย่างอารมณ์เสีย พวกแกนี่จำเอาไว้เลยนะ ต่อไปนี้ห้ามมายุ่งกับคนของฉัน เจเลคือคนของฉัน และร้านนั่นอีก ไม่งั้นพวกแกตาย ทาอินเอ่ยทิ้งท้ายก่อนที่จะเดินออกไป มันทำให้พวกนั้นขนลุกเกรียวกราวไปหมด โธ่ลูกพี่ทำไมไม่สู้มัน สู้บ้าอะไรล่ะ ขนาดอาจารย์มีอาคมตั้งหลายคนยังถูกมัด กองรวมกันอยู่ตรงนั้นเลยไม่เห็นหรือไง ชายหนุ่มผิวดำเอ่ยขึ้นกับลูกน้อง บอกเลยว่า เขานี่กลัวทาอินสุดๆ ทาอินเดินโซซัดโซเซบอกเลยว่าใช้พลังไปมากโขกับการสู้กับชายหนุ่มหลายๆคนรวมทั้ง ผู้มีอาคมอีกสามคนด้วย พอมาถึงบ้านเจเลก็เคาะประตูรัวๆ แต่มันเงียบมาก ไม่มีใครมาเปิดสักที ดูเหมือนจะไม่มีคนอยู่ มันทำให้เขาย้อนกลับมาที่ร้านของเจเล ร้านของเจเลปิดเงียบ บอกเลยว่า ทำให้เขารู้สึกงงๆว่าเจเลหายไปไหน และแล้วเขาก็เจอลูกน้องของเจเลที่เดินออกมาจากร้านพอดี ร้านปิด ปิดแล้วครับ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นคิดว่าเป็นลูกค้าที่จะมาจองโต๊ะหรือว่าสั่งโต๊ะในตอนเย็น แต่พอเห็นหน้าชัดๆเห็นว่าเป็นทาอิน เขาก็จำได้ดี เออ คุณนี่เอง ที่เจ็บเมื่อคืนนี้ เออ นายรู้จักฉัน ใช่ครับ คุณเจเลช่วยคุณไว้เมื่อคืน คุณโดนซ้อมแย่เลย แล้ว แล้วเจเลไปไหน อ๋อ ช่วงนี้ร้านเราปิดนะครับ คุณเจเลกลับไปบ้านแล้ว บ้าน ที่บ้านไม่เห็นมีเลย อ๋อ ไม่ใช่บ้านหลังนั้นนะครับ คุณเจเลกลับไปที่กรุงเทพแล้วครับ ฮะ อะไรนะ กลับไปกรุงเทพ ครับ คุณเจเลบอกว่าเครียดนะครับ แล้วก็นักเลงมาหาเรื่องบ่อยๆ คุณเจเลก็เลยไปพักสมองที่กรุงเทพที่บ้านนะครับ อืม พอจะรู้ที่อยู่ของเขาไหม เออ ครับครับ ผมมีนามบัตรของคุณเจเลครับ เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้นะครับ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น ย้อนกลับมาอีกทีพร้อมกับนามบัตรส่งให้ทาอิน ทาอินยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะหยิบมันมาดู คิดหนีเหรอ ถึงหนีไปก็หนีไม่พ้นหรอก ทาอินบ่นพึมพำกับตัวเอง และเดินจากไป ส่วนทองนั้นตอนนี้เขาดึงแขนของมินมามาที่บ้านของเขาเอง บ้านหลังเล็กๆ บอกเลยว่า มันเล็ก เล็กยิ่งกว่า บ้านของคนในเกาะนี้ทั้งหมด ที่นี่ที่ไหนเนี่ย บ้านฉันเองไม่ได้มานานแล้ว ปกติก็อยู่บ้านคุณพิสัยมั่ง บ้านคุณเสือมั่ง แล้วทำไมนายไม่อยู่บ้านตัวเอง ต้องไปอยู่บ้านคนอื่น ก็ฉันทำงานให้เขา ก็อยู่ที่นั่นเลย มันสะดวก ไม่อยากเดินไปเดินมา แล้วไงอ่ะ พาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะ เราต้องคุยกัน ฉันรู้สึกว่า นายอ่ะ คอยตามฉัน แล้วก็พยายามไม่ให้ฉันคุยกับใคร คิดอะไรฉันหรือเปล่า ถ้าคิดก็รีบบอกบอกมาซะ ฉันก็อายุอานามไม่ใช่น้อยๆแล้ว ไม่อยากคิดเองเออเอง แล้วก็อยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย มีความสุขทุกที ก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าไม่อยากให้ใครคุยกับนายอย่างสนิทสนมก็แค่นั้นแหละ แล้วก็หวงด้วย เฮ้ย นั่นแหละ เขาเรียกว่าความรัก นายชอบฉันแล้ว ไม่จริงนะ ไม่ชอบซะหน่อย ถ้าไม่ชอบก็ไป ไปซะ ไปซะตอนนี้เลย ก่อนที่ฉัน จะ จะคิดกับนายเยอะมากไปกว่านี้ มินมา ขอร้องละ ไปซะเถิด ตาเฒ่าทอง มินมาเอ่ยขึ้นเสียงอ่อยๆ และมองหน้าของทอง ทองเฉยเฉยลุกเดินไปทางอื่นมันทำให้มินมา นั่งนิ่งจมอยู่กับความคิดของตัวเองว่าเขาควรทำอย่างไรดี ถึงแม้เขายังคงรักทาอินอยู่แต่จะให้กลับไปอยู่ด้วยกัน ฉันคู่รัก มันก็ทำไม่ได้ แต่ ถ้าไปจากทองเขาก็ทำไม่ได้เช่นกัน เขาอยากอยู่ใกล้ๆทองไม่รู้ทำไมเหมือนกันเอาไงดีวะ แต่เท่าทองก็เหมือนจะงอนๆ หรือว่า เอออไปก่อน โอ้ย ทำไมเราถึงคิดไม่ได้เนี่ยว่าเราชอบตาเฒ่านี้หรือเปล่า เอาวะเอออไปก่อนแล้วกัน ก็อยากอยู่กับเขานี่ รักหรือเปล่าไม่รู้ มินมาเอ่ยขึ้นพึมพำกับตัวเองไม่รู้ ว่าทองได้ยินดีและยังคงฟังที่เขาพูดอยู่หรือเปล่าเพราะในเวลานี้ทองเริ่มหงุดหงิดแล้ว นี่ตาเฒ่าตาเฒ่าอยู่ไหนเนี่ย ทองเดินมาหลังบ้าน และเห็นมินมาโผล่ประตูออกมา อะไรอีกยังไม่กลับไปอีกเหรอ เดี๋ยวก็มืดซะก่อนหรอก เออคือฉันฉันมินมา บิดไปบิดมาก่อนที่จะ เอ่ยกับทองด้วยหน้าแดงๆฉันว่าฉันก็ ชอบนายมั้ง มั้งเหรอ เออชอบนั่นแหละ ก็อยากอยู่ด้วยก็คงชอบนั่นแหละ แล้วก็ได้คุยกับนายแล้วก็ สนุกดีถึงแม้จะทะเลาะกันก็เหอะ อืม ตกลงว่าจะเป็นเมียฉัน เฮ้ย เมียเลยเหรอ อืม เพราะฉันไม่บอกแล้วไงว่าฉันไม่อยากเสียเวลา ฉันอายุเยอะแล้วไม่อยากคบกับใครเป็นแฟนจะมีก็มีเมียเลย อู้ เอาไง ให้คิดห้าวิ อุ้ยเร็วไปมั้งตาเฒ่าทอง หนึ่งสองอ่าโอเคโอเคเมียก็เมีย อืมถ้าอย่างนั้น คืนนี้เราก็เข้าหอกันเลยเฮ้ยช่วยอะไรตาเฒ่าทอง ตกลงเป็นเมียก็ต้องเป็นคืนนี้เลยเหรอ ก็ใช่นะสิก็บอกแล้วเวลาฉันน่ะเหลือน้อยเต็มทีแล้ว อายุฉันก็ไม่ใช่น้อยๆ บอกกี่ทีแล้วปะเข้าหอกันพูดแล้วทองก็จูงมือ มินมากลับเข้าไปในบ้านและก็ไม่ต้องพูดถึงว่า มินมา จะตกเป็นของทองไหมซึ่งว่ามันก็เรียบร้อย ไม่กี่ร้อยก็เรียกบอกเลยว่าตอนนี้เมียนมาได้ตกหลุมเสน่ห์ของทองไปแล้วถึงแม้จะเป็นผู้เฒ่าก็เป็นผู้เฒ่าที่มีเสน่ห์ ส่วนทางด้านดาอินเขาเดินทางเข้ากรุงเทพครั้งแรก เขานั่งแท็กซี่อย่างเดียวเลยเนื่องจากไม่รู้ทางพอมาถึงหน้าบ้านของจเลหลังใหญ่มากเดิมทีเขาไม่คิดว่าจเลจะร่ำรวยขนาดนี้ เขากดกิ่งที่หน้าบ้าน มีชายคนหนึ่งเดินมาเปิดประตู โอ้ยมาขออะไรอีกเนี่ยไปไหนก็ไปไป ด้วยสภาพของทาอินที่ ใส่เสื้อผ้าค่อนข้างจะ ดูเก่าๆและสมอสแมไปบ้างรวมถึงบาดแผลที่อยู่ตามเนื้อตามตัวมันทำให้ชายคนที่อยู่ในบ้านเข้าใจผิด เออคือไม่ใช่นะคือฉันฉันมาหาคนน่ะไปไปไปมาหาใครที่นี่ไม่มีคนที่นายต้องการเจอหรอกไปไป พูดจบชายคนนั้นก็ผลักทาอินถอยห่างออกมา และ ไม่หันมามองอีกเขาเดินกลับเข้าบ้านไป ทาอินโมโหมากเขา ตั้งท่าจะปีนรั้วเข้าไปในบ้าน แต่ก็ถูกผู้ชายหลายคนที่อยู่ในบ้านต่างพากันร้องตะโกนโหวกเวกและเปิดประตูมาลากทาอินลงมา และจับมัดไว้อย่างง่ายดายทาอินไม่อยากจะใช้ มนต์และคาถาอะไรในที่แห่งนี้ ปล่อยฉันนะพวกแกมาจับฉันไว้ทำไมเนี่ย ถ้าแกบุกรุกฉันจะจับแกส่งตำรวจ ชายหนุ่มหลายคนเอ่ยขึ้นต่างพากัน จับทาอินและเพื่อจะนำส่งตำรวจเจเลที่อยู่ในบ้านได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย จึงเดินออกมาดูมีอะไรเกิดขึ้นครับพี่ คือมีคนเออไม่ใช่ครับขโมยครับมันจะเข้ามาขโมยของครับปีนรั้วนะครับ ไหนไหนคนไหนครับ เมื่อเจเลเห็นทาอินถูกมัดมือมัดขาหมดสภาพทำให้เขาถึงกับตาโตอุ้ยตายแล้วพี่ครับเพื่อนผมเองแก้มัดหน่อย เจเลเอ่ยขึ้นมันทำให้ คนในบ้านของเจเลมองกันเลิ่กลั่กและรีบแก้มัดให้ขอโทษด้วยนะครับเพื่อนคุณเจเลเหรอครับพวกผมไม่รู้ เขาบอกว่ามาตามหาคนพวกผมก็เลยคิดว่าเขาโกหกนะครับ เออไม่เป็นไรหรอกครับพี่ถ้างั้นเดี๋ยวผม ดูเองนะครับ ตามมาสิ เจเลเอ่ยขึ้นกับทาอินทาอินเดินตามร่างเล็กเข้ามาในบ้าน บ้านนายเหรอ อืมอย่าถามมากเลยนั่งลงเจ็บหรือเปล่าเดี๋ยวจะหายามาทาให้ ทาอินพยักหน้างึกๆเจเลนึกแปลกใจและสงสัยอยู่บ้างทาอินเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งแต่เขากลับไม่สู้เลยเป็นเพราะอะไรกันนะ นายเนี่ยมัน อะไร ทาอินเอ่ยขึ้นในขณะที่ เจเลทำแผลให้กับเขาพร้อมกับส่งเสียงดุเพราะบาดแผลหลายๆที่เหมือนกับ ไม่ผ่านการเอาใจใส่และไม่ได้ทำใหม่แถมยังดูดำๆด่างๆมันทำให้เจเลกลัวว่าทาอินจะติดเชื้อ ฉันว่านายควรไปหาหมอ ไม่ไปหรอกหมออยู่ตรงนี้แล้ว แค่นี้ฉันก็ไม่เจ็บแล้ว ไม่เจ็บบ้าอะไรเล่าพอเจเลเอ่ยขึ้นจะต่อว่าอีกแต่เขา ก็ว่าไม่ลงเมื่อทาอินจ้องเอาจ้องเอานั้นทำให้เขาต้องหลบตา นายมาจ้องฉันทำไมเนี่ย ก็ ก็ไม่รู้ ก็แค่อยากมอง เฮ้ย มาถึงนี่ต้องการอะไร อืม นี่ เงิน เงินอะไร เงินที่พวกนั้นเอาไป พวกที่ทำร้ายฉัน เอาเงินนายไป ฉันเอามาให้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่านายไปตามมาให้ฉัน ไอ้เงินพวกนี้ ไม่ใช่หรอก ฉันก็ไปแก้แค้นของฉัน แล้วมันก็ให้เงินนี้มา บอกว่าคืนนั้น ฉันขู่เอาเงินนาย ฉันก็เลยเอามาให้ ไม่คิดว่าจะมาถึงที่นี่ อืม นายก็เก่งเนาะ หาที่อยู่ฉันจนเจอ เก่งอยู่แล้ว ฉันเก่งทุกเรื่องแหละ เก่งขนาดนี้แล้วทำไมถึงโดนคนของฉัน จับมัดยังกับหมูเนี่ย เฮ้ย ก็ฉันไม่อยากจะมีเรื่องที่นี่นี่ ฉันไม่อยากให้นายเดือดร้อน เจเลอมยิ้มเล็กน้อยเมื่อเจอคำพูดของทาอิน เพราะทาอินคงจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีและยอมใครง่ายๆ นี่แสดงว่าเขาเริ่มมีนิสัยที่ดีขึ้น อืม แล้วนายพักที่ไหนล่ะ ไม่มี ฮะ ไม่มี เฮ้ย อืม อย่างนั้นก็พักที่นี่แล้วกัน พักห้องเดียวกับนายนะ ทาอินเอ่ยขึ้น ได้ไงล่ะ บ้านฉันหลังใหญ่ พักไปเลยห้องนึง ไม่เอา จะนอนห้องเดียวกัน เฮ้ย จะแยกห้องทำไม ในเมื่อเราก็ไม่ใช่ หยุดพูดเลยนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ฉันไม่ได้ยิน ดี ฉันจะได้บอกให้หมดเลยว่าเราเป็นอะไรกัน ไม่ได้นะ ทำไม คือ คือฉัน ฉัน เจเล เจเลอยู่ไหมครับ เสียงใครคนหนึ่งดังขึ้น มันทำให้ทาอินหันควับไปมอง สัญชาตญาณบอกบ่งบอกเลยว่า ชายคนนี้คือศัตรูของเขาแน่ เออ พี่กัน อืม ถ้าพี่รู้ว่าน้องเจเลมาที่กรุงเทพ พี่คงมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว นั่งก่อนสิครับ แล้วนี่ใครกันเหรอ เออ คือเพื่อนนะครับ เพื่อน เออครับ เพื่อน ผมรู้จักกันตอนที่ไปเปิดร้านนะครับ นี่ทาอิน ส่วนทาอินนี่พี่กัน พี่รุ่นพี่ของฉัน สวัสดีครับ คุณทาอิน การยื่นมือไปจับเพื่อสัมผัส แต่ทาอิน แต่ทาอินกลับทำนิ่งๆ ทำให้เจเลต้องใช้ไหล่ของเขาก็แทกไหล่ของทาอินเบาๆ นั่นแหละ มันทำให้ทาอินยกมือขึ้นมาจับมือของกันอย่างเสียไม่ได้ และเบะปากนิดหน่อย ก่อนที่จะรีบปล่อยมือ ทำให้กันรู้สึกไม่ชอบใจในกิริยาของทาอินเอาซะเลย พี่กันมาหาผมมีธุระอะไรเหรอ ก็พี่บอกแล้วพี่คิดถึง